หลังจากที่เราเสียบท่อนพันธุ์มันสำปะหลังไปแล้วนี่พี่น้องนี่เนี่ย หลังจากนี้เฮาเฮ็ดจังไดค่อยเฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮางามได้โดยเฉพาะดินบ่มีความชื้นเลยนี่ มีอยู่แต่ความชื้นบ่หลายนอกจากเฮาสิขวดลงไป ข้างล่างลึกๆจะมีความชื้นอยู่พอประมาณถ้าเราปลูกเฉพาะหน้าดินนี่จะบ่ได้ความชื้นถ้าเราขุดลงไปเห็นบ่พี่น้องดินจะมีความชื้นอยู่ เนี่ย ดินมีความชื้นอยู่ ในลักษณะแบบนี้นี่ปลูกได้ครับ แต่เราจะเสียบลงไปแค่หน้าดินนี่ครับต้องเสียบลงไปลึกให้ถึงความชื้นตัวนี้ และมันสำปะหลังเขาจะอยู่รอด และเฮ็ดจังไดที่นี่เขาเสียบในลักษณะแบบนี้แล้ว เขาต้องใส่ปุ๋ยตัวใด แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเขานี่ งามได้พี่น้อง หลังจากที่เขา ปลูกมันสำปะหลังแล้ว เขาก็ต้องเอาปุ๋ยยูเรีย ผสม กับปุ๋ยล้นไร่ หยดลงโคนต้นครับ หยดลงต้นนี้ ลงโคนต้น หลังจากนั้นมาพี่น้องก็ สิได้มันสำปะหลังงามในลักษณะแบบนี้ ผมเพิ่งยศผ่านไปได้ น่าจะ10 กว่ามื้อแล้วครับนี่ เนี่ย รอบที่2แล้วผมยศลงโคนต้นนี่ ผมใส่ปุ๋ยยูเรีย ผมใส่ปุ๋ยยูเรียผสมล้นไร่ ยศลงรอบแรกช่วงมัน ที่ผมปักท่อนพันธุ์ใหม่ๆ ตอนนั้นประมาณ3 มื้อนี่แหละ ผมก็ยศลงโคนต้น แล้วที่นี่หลังจากนี้ผมหลังจากผ่านมา ประมาณ10 กว่ามื้อผมก็เริ่มแตกใบออกมาผมก็มาหยดลงโคนต้นอีกรอบหนึ่ง ก็ใส่ ปุ๋ยยูเรียผสมน้ำ มาหยดลงบ่ได้ผสมล้นไร่เพราะว่าล้นไร่นี่15 มื้อครั้งหนึ่งในการใส่ แล้วที่นี่ ผ่านมา เกือบเดือนแล้วเนี่ย29 มื้อเนี่ย ต้นมันเป็นลักษณะแบบนี้เห็นบ่พี่น้องงามบ่พี่น้องว่า เนี่ย ใบใหญ่หนา แทบทุกต้นเลยเนี่ย เขียวแลปื้อๆ เกิดทุกต้นรอดทุกต้นครับ ใบปลิวแวะๆอยู่นี่ เนี่ยพี่น้องดินบ่มีความชื้นฝนมาตกใส่ ขาดฝนมาโดนครับ เนี่ย แต่ต้นมันสำปะหลังก็งาม นี่ครับปุ๋ยที่ผมใส่นี่พี่น้องนี่ล้นไร่ ล้นไร่นี่เขาต้องผสมลงใส่ขวดซะก่อน แล้วก็ปุ๋ยยูเรีย เนี่ยผมซื้อมาราคา35 บาทปกติมันก็ประมาณ20 บาทแล้วนะ1 กิโลนี่ นี่คือผมสาธิตให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆแล้วก็ ปลากระป๋องครับ นี่ตัดเป็นลักษณะแบบนี้ นี่แหละอุปกรณ์ผมมีส่ำนี้แหละผมเตรียมมาทดสอบให้พี่น้องเบิ่ง ว่าผมใส่จังไดครับ ก็คือเอาตัวนี้ก่อน ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยยูเรียนี่ ที่ใส่อยู่2 กระป๋อง เนี่ย ปุ๋ยยูเรีย2ปากกระป๋องเทลงใส่นี่พี่น้องเนี่ยเทลงไป พี่น้องท่านใดที่ทำตามผมก็ทำตามได้ครับ เนี่ยสอง ป๋อง เสร็จ2 ป๋องแล้วที่นี่ เราก็ต้องทำการคน นั่นแหละผมเลยบอกพี่น้องว่า ปุ๋ยยูเรีย2 กิโล ต่อน้ำ200 ลิตรมันจะง่าย ง่ายเพราะอย่างง่ายต่อการคนครับ แล้วเราค่อยมาถีบใส่ถังไอ้20 ลิตรแล้วก็ย่างฉีด แตกในลักษณะแบบนี้แล้ว ทีนี้เราต้องมาผสมปุ๋ยล้นไร่ มาผสมปุ๋ยล้นไร่ซะก่อนทีนี้ นี่ครับคือปุ๋ยล้นไร่เดี๋ยว แกะออกมา เพราะว่าเนี่ยจะเป็นดำๆลักษณะแบบนี้ สรรพคุณหลายครับ เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่ ให้กินปุ๋ยได้ดี แล้วก็เฮ็ดให้ต้นมันสำปะหลังเฮานี่เขียว เขียวทนเขียวนานทนแล้ง ตัวนี้ ล้นไร่นี่ ผมสิใส่อยู่2 ช้อน ก็บ่หลายดอกประมาณ ส่ำนี้ เนาะ เทลงไปเห็นบ่ ลักษณะการแตกตัวมันจะสลายลงไปเห็นบ่ครับ เนี่ย มันจะแตกตัวได้ดี ช้อนที่2เนี่ย เห็นบ่รอให้มันแตกตัวก่อน ผมจะเฮ็ดในลักษณะแบบนี้แหละแต่ที่นี่เขาก็เขย่า เขย่าให้มันแตกตัวออกซะก่อน ถ้าเขาบ่เขย่า หรือเขาผสมลงถัง ก้อนไหนใส่ปุ๋ยยูเรียน่ะ ปุ๋ยล้นไร่น่ะจะทำการจับก้อน จะบ่แตกตัวครับ เขาต้องผสม ปุ๋ยล้นไร่ ตัวนี้ใส่กับน้ำเปล่าซะก่อนแล้วค่อยมาเทลงถัง เทลงถังแล้วค่อยตามปุ๋ยยูเรีย ห้ามผสมปุ๋ยยูเรียก่อนนะครับ เขาต้องใส่ ล้นไร่ลงไปก่อน เพราะว่าในถังนี่ผมก็เทน้ำมา ใส่มาแล้วประมาณ15 ลิตรอยู่ในนี้ ผมก็ใส่ลงไป แต่ที่เขากะนำที่ปุ๋ยยูเรียเขา2 ฝากระป๋องที่เขาละลายไว้ มาใส่ลงไปครับทีนี้ เฮ็ดตั้งแต่มัน หลังปลูกเลย พี่น้องเสียบท่อนพันธุ์ได้ตื่นเช้ามาพี่น้องจะ นำไปฉีดเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะบอกวิธีอีกวิธีหนึ่ง เดี๋ยวให้น้ำเต็มก่อน เป็นที่เรียบร้อย ไม่ต้องค้นก็ได้ครับหรือพี่น้องสิค้นก็ได้ ถ้าพี่น้องจะค้นก็พี่น้องก็ต้องค้นอีกรอบนึงก็ได้ถ้าพี่น้องบ่ค้นก็บ่เป็นหยัง บ่ต้องค้น คือเป็นปุ๋ยละ พี่น้องต้องใส่หัวแบบนี้ครับ หัวพ่นหัวแบบนี้ รูน้ำมันจะใหญ่ รูน้ำมันจะใหญ่ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือต้องถอดหัวออกถอดหัวตัวนี้ออกไปเลย เนี่ยถอดออกไปมันจะง่าย ในการพ่นเพราะว่าเขาสิจอดลงโคนต้นครับ เขาบ่ได้ฉีดทางใบดิพี่น้อง เขาสิจอดลงโคนต้น ถ้าพี่น้องบ่อยากเปลืองปุ๋ยพี่น้องจะให้มันกระจาย พี่น้องก็ใส่หัวตัวนี้ ถ้าพี่น้องอยากให้มันลงโคนต้นเลยโดยที่บ่กระจายพี่น้องก็ต้องถอดหัวออกครับ ถอดหัวออก เดี๋ยวผมฉีดให้พี่น้องเบิ่ง เอาตอนแรกก่อนตอนใส่หัวนี่ครับไปฉีดไปเลยครับทีนี้ เนี่ยถ้าเราใส่หัวตัวนี้นะครับพี่น้องถ้าใส่หัวตัวนี้ก็คือเวลาฉีดอ่ะจะฉีดลงไปลักษณะแบบนี้ เนี่ย มันจะเป็นฝอย แต่ต้นนี้คือกันเขาก็ฉีดลงไปในลักษณะแบบนี้ เนี่ย แล้วที่นี่ถ้าเราปลดหัวออกเนี่ย ปลดหัวตัวนี้ออก มันจะดีอีกอย่างหนึ่ง เวลาฉีด เนี่ยเพราะว่าเขาปลดออกไปเลยนี่ เวลาฉีดเดี๋ยวผมจะมาฉีดในเบื้องทีนี้ เนี่ยมันเป็นลักษณะแบบใด มันก็จะจอดลงสิเลยนี่ เวลาเขาฉีด เขากาบ่ถือนับครับ1 2 3แล้วก็ไปนี่เห็นบ่กัน น้ำมันจะแตกตัวได้ดี เนี่ย ผมจะฉีดผมจะถอดหัวออกผมมักถอดหัวออกครับกด1 2 3ไปเห็นบ่ น้ำมันก็จะลงไปเป็นการให้น้ำ ต้นมันสำปะหลังในตัวครับ1 2ไปจังสิ เขาฉีดไปเรื่อยๆนับ1 2 3เห็นบ่ไป1 2 3แล้วก็ไป1 2 3แล้วก็ไปนับในใจนะครับไม่ต้องนับคือจังผมก็ได้คือพี่น้องกล้าถือแล้วพี่น้องก็ ไม่ต้องนับก็ได้ ก็คือไปเลย เนี่ย จอด การให้ปุ๋ย สบายต้นไม้เท่ากับงาม เนี่ย ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ได้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้สำหรับนี้ครับสวัสดีครับ